ต้นโพธิ์ต้องห้าม ความลับดำมืดที่ถูกซ่อนไว้ใต้ร่มเงาไม้ศักดิ์สิทธิ์ ป้าเพ็ญเคยบอกว่าอย่าเข้าใกล้ต้นโพหลังวัดตอนกลางคืน เสียงของนวลจันทร์เพื่อนสนิทของฉัน ดังแว่วมาในความทรงจำ ฉันจำได้ว่า ตอนเด็กๆ พวกเราซุกซนกันมาก ชอบแอบไปเล่นซ่อนแอบแถววัดร้างท้ายหมู่บ้าน แต่พอป้าเพ็ญรู้เข้า แกก็รีบห้ามพวกเราเสียงแข็ง บอกว่าต้นโพต้นนั้นไม่เหมือนต้นอื่น มีสิ่งที่ไม่ดีสิงสถิตอยู่ ฉันหัวเราะในลำคอให้กับความทรงจำวัยเด็ก วันเวลาผ่านไปนานจนฉันลืมเรื่องนี้ไปเสียสนิท จนกระทั่งการกลับมาบ้านเกิดในครั้งนี้ทำให้เรื่องราวเก่าๆผุดขึ้นมาอีกครั้ง ฉันชื่อพิมพ์ลดา กลับมาบ้านเกิดที่หมู่บ้านแสนสุข หลังจากเรียนจบมหาวิทยาลัยในเมืองใหญ่ ชีวิตในเมืองหลวงวุ่นวายและแข่งขันสูง ฉันจึงตัดสินใจกลับมาพักใจที่บ้านเกิดสักพัก หวังจะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและสงบสุข แต่ใครจะรู้ว่าการกลับมาครั้งนี้จะนำพาฉันไปสู่ความลับดำมืดที่ถูกซ่อนไว้ใต้ร่มเงาไม้ศักดิ์สิทธิ์2-3 วันแรกของการกลับมา ฉันใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับการพูดคุยกับพ่อแม่ ช่วยเหลืองานบ้าน และเดินเล่นสำรวจหมู่บ้านที่เปลี่ยนแปลงไปมาก มีร้านค้าและบ้านเรือนใหม่ๆ เกิดขึ้นมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไป คือวัดร้างท้ายหมู่บ้าน ต้นโพใหญ่ยังคงแผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาอยู่ตรงนั้น ราวกับเป็นยามเฝ้าหมู่บ้านมานานแสนนาน วันหนึ่ง ขณะที่ฉันเดินเล่นอยู่ในวัด ฉันสังเกตเห็นว่ามีคนนำผ้าสามสีมาผูกไว้ที่โคนต้นโพเยอะแยะมากมาย บางผืนก็ดูใหม่ บางผืนก็เก่าจนสีซีดจาง ฉันอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมถึงมีคนมาผูกผ้าที่ต้นโพต้นนี้มากขนาดนี้ สงสัยอะไรอยู่เหรอพิมพ์ เสียงทักของลุงมั่นผู้ใหญ่บ้านทำให้ฉันสะดุ้ง อ๋อเปล่าค่ะลุง หนูแค่สงสัยว่าทำไมถึงมีคนเอาผ้ามาผูกที่ต้นโพเยอะจัง ฉันตอบ ลุงมั่นมองไปที่ต้นโพด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก ก่อนจะตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปเล็กน้อย ก็คนแถวนี้เขาเชื่อกันว่าต้นโพศักดิ์สิทธิ์ ขออะไรก็มักจะได้สมหวัง จริงเหรอคะ หนูไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ฉันถามด้วยความสงสัย ก็แล้วแต่คนจะเชื่อนะพิมพ์ แต่ที่สำคัญคืออย่าไปลบหลู่ก็แล้วกัน ลุงมั่นพูดทิ้งท้ายไว้แค่นั้น ก่อนจะเดินจากไป ทิ้งให้ฉันยืนมองต้นโพด้วยความสงสัยใคร่รู้ ตกเย็น ฉันตัดสินใจไปหาป้าเพนที่บ้าน ป้าเพนเป็นคนที่ฉันเคารพรักเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง ป้าเป็นคนเก่าแก่ของหมู่บ้าน รู้เรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับหมู่บ้านเป็นอย่างดี ป้าเพนคะ หนูมีเรื่องอยากจะถามป้าหน่อยค่ะ ฉันพูดหลังจากทักทายป้าเพนเสร็จ มีอะไรเหรือพิมพ์ ถามมาได้เลย ป้าเพนตอบด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม คือว่าหนูเห็นว่ามีคนเอาผ้าสามสีไปผูกที่ต้นโพหลังวัดเยอะมาก หนูเลยสงสัยว่าต้นโพต้นนั้นศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่าคะ ฉันถาม รอยยิ้มบนใบหน้าของป้าเพนจางหายไป ป้าถอนหายใจออกมาเบาๆ ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังขึ้น พิมพ์จำที่ป้าเคยบอกได้ไหม ว่าอย่าเข้าใกล้ต้นโพต้นนั้นตอนกลางคืน ฉันพยักหน้าจำได้ค่ะ ป้าบอกว่ามีสิ่งที่ไม่ดีสิงสถิตอยู่ ใช่แล้ว ต้นโพต้นนั้นไม่ใช่ต้นโพธรรมดา มันมีความลับดำมืดซ่อนอยู่ ป้าเพมพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเล็กน้อย ความลับอะไรเหรอคะป้า ฉันถามด้วยความอยากรู้ ป้าเพนเงียบไปครู่หนึ่ง ราวกับกำลังชั่งใจว่าจะเล่าเรื่องนี้ให้ฉันฟังดีหรือไม่ ก่อนจะตัดสินใจพูดออกมา เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายของป้า ว่ากันว่า ใต้ต้นโพต้นนั้นเคยเป็นที่ฝังศพของหินสาวที่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม ฉันขนลุกซู่เมื่อได้ยินเรื่องเล่าของป้าเพน ถูกฆาตกรรมเหรอคะ ใครเป็นคนทำคะ ไม่มีใครรู้แน่ชัด แต่เขาเล่ากันว่า หินสาวคนนั้นเป็นลูกสาวของเศรษฐีในหมู่บ้าน ถูกคนร้ายข่มขืนแล้วฆ่าปิดปาก เพราะเธอรู้เห็นเรื่องราวบางอย่างที่ไม่ควรจะรู้ ป้าเพนตอบ แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับต้นโพคะ ฉันถาม วิญญาณของหินสาวคนนั้นไม่ไปไหน วนเวียนอยู่แถวต้นโพที่ฝังศพของเธอ คอยตามหาความยุติธรรมให้กับตัวเอง ป้าเพนตอบ คนสมัยก่อนเชื่อว่าวิญญาณของเธอเฮี้ยนมาก ใครที่เข้าใกล้ต้นโพตอนกลางคืนมักจะเจอดี แล้วที่คนเอาผ้าสามสีไปผูกที่ต้นโพล่ะคะ ฉันถาม นั่นเป็นเพราะว่ามีหมอผีคนหนึ่งบอกว่า ถ้าอยากจะขออะไรจากวิญญาณของหินสาว ให้เอาผ้าสามสีไปผูกที่ต้นโพ แล้วอธิษฐานขอพร แต่ต้องแลกด้วยสิ่งของบางอย่าง ป้าเพนตอบ แลกด้วยอะไรคะ ฉันถาม แล้วแต่ว่าอยากจะได้อะไร ถ้าอยากได้เงินทอง ก็ต้องเอาของมีค่าไปวางไว้ที่โคนต้นโพ ถ้าอยากได้ความรัก ก็ต้องเอาเครื่องประดับไปวางไว้ แต่ที่สำคัญคือต้องรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับวิญญาณของหินสาว ถ้าผิดสัญญาเมื่อไหร่จะต้องเจอเรื่องร้าย ฉันรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เรื่องเล่าของป้าเพนน่ากลัวกว่าที่คิดไว้มาก แล้วเคยมีใครผิดสัญญาบ้างไหมคะ ฉันถาม ป้าเพนเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่เศร้าสร้อย มีสิ มีเยอะแยะ ป้าเพนเล่าว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน เคยมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าสมชาย อยากจะรวยทางลัด เขาจึงไปขอพรจากวิญญาณของหญิงสาวที่ต้นโพ ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง โดยสัญญาว่าจะเอาเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญให้เธอ สมชายสมหวัง เขาถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจริง ๆ ได้เงินมามากมาย แต่แทนที่จะเอาเงินไปทำบุญตามสัญญา เขากลับเอาเงินไปใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย ซื้อรถ ซื้อบ้าน เลี้ยงดูปูเสื่อเพื่อนฝูง ไม่นานหลังจากนั้น สมชายก็เริ่มเจอเรื่องร้ายๆติดต่อกัน ธุรกิจที่ทำอยู่เริ่มขาดทุน รถที่ซื้อมาเกิดอุบัติเหตุ บ้านที่เพิ่งซื้อก็ถูกไฟไหม้ สุดท้าย สมชายก็เสียสติ กลายเป็นคนบ้า เดินเพ้อไปทั่วหมู่บ้าน ร้องไห้คร่ำครวญถึงวิญญาณของหญิงสาวที่เขาผิดสัญญา เรื่องราวของสมชายเป็นอุทาหรณ์สอนใจคนในหมู่บ้านทำให้ไม่มีใครกล้าผิดสัญญาที่ให้ไว้กับวิญญาณของหญิงสาวอีกเลย หลังจากที่ได้ฟังเรื่องเล่าของป้าเพนฉันก็รู้สึกหวาดกลัวต้นโพหลังวัดขึ้นมาจับใจ ฉันตัดสินใจว่าจะไม่เข้าใกล้ต้นโพต้นนั้นอีกเลย แต่ถึงกระนั้นความอยากรู้อยากเห็นในตัวฉันก็ยังมีอยู่ ฉันอยากจะรู้ว่าความจริงเบื้องหลังเรื่องเล่าทั้งหมดคืออะไร ทำไมถึงมีคนเชื่อเรื่องวิญญาณของหญิงสาวมากขนาดนี้ ฉันตัดสินใจที่จะสืบหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยเริ่มจากการไปสอบถามคนเก่าแก่ในหมู่บ้าน เพื่อรวบรวมข้อมูลและเรื่องเล่าต่างๆ ฉันใช้เวลาหลายวันในการพูดคุยกับคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน แต่ละคนก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับต้นโพที่แตกต่างกันออกไป บางคนก็บอกว่าเคยเห็นหญิงสาวในชุดขาวมายืนอยู่ใต้ต้นโพตอนกลางคืน บางคนก็บอกว่าเคยได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงดังมาจากต้นโพ แต่สิ่งที่ทุกคนพูดตรงกันก็คือ ต้นโพต้นนั้นเป็นสถานที่ที่น่ากลัวและไม่ควรเข้าใกล้ จากการรวบรวมข้อมูลทั้งหมด ฉันพบว่าเรื่องราวของหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรมนั้นเป็นเรื่องจริง แต่รายละเอียดบางอย่างก็ไม่ตรงกัน บางคนก็บอกว่าหญิงสาวคนนั้นถูกฆ่าเพราะรู้เห็นเรื่องการทุจริตของข้าราชการ บางคนก็บอกว่าเธอถูกฆ่าเพราะความหึงหวง แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ วิญญาณของหญิงสาวคนนั้นยังคงวนเวียนอยู่แถวต้นโพ และต้องการที่จะได้รับความยุติธรรม ฉันเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังเข้าไปพัวพันกับเรื่องราวที่ใหญ่เกินตัว ฉันควรจะหยุดการสืบสวนนี้เสียตั้งแต่ตอนนี้ แต่ความอยากรู้มันมีมากกว่าความกลัว ฉันตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อไป ฉันเริ่มศึกษาประวัติศาสตร์ของหมู่บ้าน ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ฆาตกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน ฉันใช้เวลาหลายวันในการอ่านเอกสารเก่าๆในห้องสมุดของอำเภอ ในที่สุดฉันก็พบข้อมูลที่น่าสนใจ ในหนังสือพิมพ์เก่าฉบับหนึ่ง มีข่าวเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อว่าดารณี เมื่อประมาณ 50 ปีก่อน รายละเอียดในข่าวตรงกับเรื่องเล่าที่ฉันได้ยินมาเกือบทั้งหมด ดารณีเป็นลูกสาวของเศรษฐีในหมู่บ้าน เธอถูกพบเป็นศพใต้ต้นโพหลังวัด สภาพศพถูกทำร้ายอย่างโหดเหี้ยม ตำรวจสันนิษฐานว่าดารณีถูกฆ่าข่มขืน แต่ไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้ คดีนี้จึงถูกปิดไปอย่างเงียบๆ ฉันรู้สึกขนลุกซู่เมื่อได้อ่านข่าวนี้ เรื่องเล่าที่ฉันได้ยินมาไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่เป็นเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้น ฉันตัดสินใจที่จะไปที่วัดร้างอีกครั้ง ฉันอยากจะไปยืนอยู่ใต้ต้นโพและสัมผัสถึงความรู้สึกของดารณี หญิงสาวที่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม เมื่อฉันไปถึงวัดร้าง ท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้ม ลมพัดแรงทำให้ต้นโพสั่นไหว ใบไม้ร่วงลงมามากมาย ฉันเดินเข้าไปใกล้ต้นโพอย่างช้าๆ ความรู้สึกหวาดกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ฉันรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองฉันอยู่ เมื่อฉันไปถึงโคนต้นโพ ฉันก็ทรุดตัวลงนั่ง ฉันหลับตาลงและพยายามทำสมาธิ ทันใดนั้น ฉันก็รู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆมาแตะที่ไหล่ของฉัน ฉันสะดุ้งสุดตัวรีบลืมตาขึ้น ฉันมองไปรอบๆ แต่ไม่เห็นใคร ฉันเริ่มใจไม่ดี ฉันคิดว่าฉันคงจะคิดมากไปเอง ฉันพยายามตั้งสติและหลับตาลงอีกครั้ง คราวนี้ฉันได้ยินเสียงกระซิบแววมาในหู ช่วยฉันด้วย ฉันลืมตาขึ้นอย่างรวดเร็ว ฉันมองไปรอบๆอีกครั้ง แต่ก็ยังไม่เห็นใคร ใครน่ะ ฉันถามเสียงสั่น ช่วยฉัน ตามหาความยุติธรรมให้ฉัน เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ฉันเริ่มกลัวจนตัวสั่น ฉันตัดสินใจที่จะลุกขึ้นและเดินหนีออกจากต้นโพ แต่ทันใดนั้น ฉันก็รู้สึกเหมือนมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างดึงฉันไว้ ฉันขยับตัวไม่ได้ ฉันอยากให้เธอช่วย เสียงกระซิบดังขึ้นใกล้หูของฉัน ฉันกรีดร้องออกมาสุดเสียงและหมดสติไป ฉันรู้สึกตัวอีกที ก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ในโรงพยาบาล พ่อแม่ของฉันนั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียง พิมพ์เป็นอะไรไปลูก ทำไมถึงไปหมดสติอยู่ที่วัด แม่ถามด้วยความเป็นห่วง ฉันเล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อแม่ฟัง ตั้งแต่เรื่องเล่าของป้าเพนเรื่องการสืบสวนคดีฆาตกรรม และเรื่องที่ฉันได้ยินเสียงกระซิบที่ต้นโพ พ่อแม่ของฉันฟังเรื่องราวของฉันด้วยสีหน้าที่ตกใจ พวกเขาไม่เชื่อว่าเรื่องที่ฉันเล่ามาเป็นเรื่องจริง พิมพ์คงจะคิดมากไปเอง ไม่มีอะไรหรอกลูก พ่อพูด แต่หนูได้ยินเสียงจริง ๆ นะพ่อ หนูสาบานได้ ฉันยืนยัน พ่อว่าพิมพ์พักผ่อนให้มากๆ เดี๋ยวก็หายดีเอง พ่อพูด ฉันรู้ว่าพ่อแม่ของฉันไม่เชื่อเรื่องผีสาง แต่ฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันเจอมาเป็นเรื่องจริง หลังจากออกจากโรงพยาบาล ฉันก็ตัดสินใจที่จะหยุดการสืบสวนเรื่องนี้ ฉันไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่อันตรายอีกต่อไป แต่ถึงกระนั้นวิญญาณของดารณีก็ยังคงตามมาหลอกหลอนฉันในฝัน ฉันฝันเห็นเธอทุกคืน เธอขอให้ฉันช่วยตามหาความยุติธรรมให้กับเธอ ฉันเริ่มรู้สึกผิดที่ทิ้งเธอไว้ ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่าง ฉันตัดสินใจที่จะกลับไปที่วัดร้างอีกครั้ง ฉันอยากจะไปบอกดารณีว่าฉันจะช่วยเธอ เมื่อฉันไปถึงวัดร้าง ฉันก็ตรงไปยังต้นโพ ฉันยืนอยู่ใต้ต้นโพแล้วพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ดังฟังชัด ดารณี ฉันกลับมาแล้ว ฉันจะช่วยเธอตามหาความยุติธรรม ทันใดนั้น ลมก็พัดแรงขึ้น ใบไม้ร่วงลงมามากมาย และฉันได้ยินเสียงกระซิบแว่วมาในหู ขอบคุณ เธอ ฉันรู้ว่าดารณีได้ยินสิ่งที่ฉันพูด ฉันเริ่มต้นการสืบสวนคดีฆาตกรรมของดารณีอีกครั้ง คราวนี้ฉันไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ฉันรู้ว่าฉันมีดารณีอยู่เคียงข้าง ฉันเริ่มจากการไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจ ฉันเล่าเรื่องทั้งหมดให้ตำรวจฟัง และขอให้พวกเขาช่วยรื้อฟื้นคดีนี้ขึ้นมาใหม่ ตำรวจไม่เชื่อเรื่องผีสาง แต่พวกเขาสนใจข้อมูลที่ฉันรวบรวมมา พวกเขาตัดสินใจที่จะตรวจสอบข้อมูลที่ฉันให้ไป หลังจากตรวจสอบข้อมูลแล้ว ตำรวจพบว่ามีข้อมูลบางอย่างที่ถูกปกปิดไว้ในสำนวนคดีเก่า พวกเขาตัดสินใจที่จะสืบสวนคดีนี้อย่างจริงจัง ในที่สุดตำรวจก็สามารถจับตัวฆาตกรที่ฆ่าดารณีได้ ฆาตกรคืออดีตข้าราชการคนหนึ่งที่เคยมีอำนาจในหมู่บ้าน เขาถูกจับได้หลังจากที่สารภาพความผิด ฆาตกรสารภาพว่าเขาฆ่าดารณีเพราะเธอรู้เห็นเรื่องการทุจริตของเขา เขาจึงตัดสินใจฆ่าปิดปากเธอ หลังจากที่ฆาตกรถูกจับตัวได้ วิญญาณของดารณีก็สงบลง เธอไม่ต้องวนเวียนอยู่แถวต้นโพอีกต่อไป ฉันรู้สึกโล่งอกที่สามารถช่วยดารณีตามหาความยุติธรรมได้ ฉันรู้ว่าเธอคงจะไปสู่สุคติแล้ว หลังจากเรื่องราวทั้งหมดจบลง ฉันก็ตัดสินใจที่จะอยู่ต่อที่บ้านเกิด ฉันอยากจะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและสงบสุข ฉันยังคงไปที่วัดร้างเป็นประจำ แต่ฉันไม่เคยกลัวต้นโพอีกเลย ฉันรู้ว่าดารณีจะคอยปกป้องฉันตลอดไป เรื่องราวของต้นโพต้องห้าม กลายเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันไปในหมู่บ้าน แต่ตำนานนี้ไม่ได้มีแค่ความน่ากลัว แต่ยังมีความหวังและความยุติธรรมซ่อนอยู่ ฉัน